ทุกชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ขอให้ชื่อว่าสรุปกรรมควาย คำว่าสรุปมาที่รวม กรรมควายคือว่ากรรมควายที่ตามเข้าตามสนอง เรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพอจะเข้าใจได้ที่อย่าง ว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรม ไม่มีใครสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ ขออภัยลืมบอกวันที่ไป วันที่ที่บันทึกวันนี้เป็นที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสาม สามสิบสาม ขอโทษ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยสมองคนแก่ไม่ค่อยดีอย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เรื่องกรรมควายที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ได้บันทึกมาแล้วสองตอน ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเรื่องของท่าลานเข้ามาแทรกอยู่มาก ทั้งนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็โปรดทราบ ว่าสมองคนแก่มันเสื่อมอย่างนี้ ท่านอยากจะฟังเรื่องให้ชัดเจนแจ่มใสเรื่องกรรมของควาย ก็บังเอิญมีงานใหม่เข้ามาแทรก และประกอบกับวันนั้นป่วยหนักมาก มันก็เฝือ มาตอนนี้เมื่อคืนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ป่วยมากเหมือนกัน ตอนกลางวันมันเครียด คณะพิษณุโลก คือมีคุณโยมสันผู้กร โยมเกษรินผู้กรเป็นหัวหน้า มากันมากมาทอดผ้าป่ากันมาก ถ้าทุกคนส่วนใหญ่ถวายสังฆทาน เห็นญาติโยมพุทธบริษัทถวายสังฆทานก็ปลื้มใจมาก เพราะถวายการสังฆทานมีอานิสงส์มากเป็นกรณีพิเศษ ปัจจัยของทุกท่านเป็นปัจจัยที่นำมาเพื่อการก่อสร้าง ถาวรวัตถุคือวิหารทานในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ก็มีอานิสงส์สูง เตือนความบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่ากฎของกรรม อย่าหาทางหลีกเลี่ยงเลยไม่สามารถจะหลีกได้ ถ้ากล่าวคือว่าการชำระหนี้กฎของกรรม ให้กรรมหมดไปก็เป็นเหตุทำไม่ได้เหมือนกัน แม้แต่ในสมัยพระองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง พระชนอยู่ สาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูหกสิบรูปเศษ จะต้องฆ่าตัวตาย องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่สามารถจะชำระกฎของกรรมให้ได้ แต่ก็ทรงเทศให้มีความดีสูงมีนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายในร่างกาย แต่เบื่อหน่ายในการเกิดในที่สุดก็ฆ่าตัวเองตายบ้างจ้างคนอื่นฆ่าบ้าง ตายแล้วก็ไปนิพพานหมด อันนี้ก็เหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัทการทำบุญเพื่อชำระหนี้กรรม เนื้อแท้จริงๆไม่ใช่ชำระหนี้กรรม เป็นการทำบุญให้มีกำลังสูงกว่าบาปที่เราทำมาแล้ว ชาตินี้ยังไงยังไงบาปก็ให้ผล แต่ว่าเมื่อสิ้นชีพวายชนไปแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท บาปส่วนนี้มันยังไม่หมดจะไม่สามารถจะตามไปได้ เราก็ลอยชายไปสวรรค์กันบ้างไปพรหมโลกกันบ้างไปนิพพานบ้าง รวมความว่าวันนี้ก็ป่วยมากเหมือนกัน เมื่อคืนนี้ก่อนจะหลับเวลาหกทุ่มมันปวดขามากเป็นเศษทั้งปวดทั้งเสียว ก็วันนี้ก็วันพรุ่งนี้เขาจะล้างท้องให้ก็ไม่เป็นไรก่อนนี้ก็ทำงานให้ ก็มาทำงานให้มันโรคมันกำเริบต่อไปอีกคือบันทึกเสียง ต่อมานี่ก็ในเวลานี้ก็หมดเวลาไปประมาณห้านาที ก็มาคุยกันโดยย่อ ว่าคืนวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวลาประมาณหกโมงเย็นจะถือว่าเป็นคืนก็ไม่ได้วันก็ไม่ได้ จะถือว่าเป็นกลางวันพระอาทิตย์ก็หายไปแล้ว จะถือว่าเป็นกลางคืนแสงสว่างก็ยังอยู่ จะเรียกว่ากลางวันและกลางคืนก็ตามใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท นอนภาวนาอยู่ ปรากฏว่ามีความรู้สึกว่าจิตออกจากร่าง ไปนอนอยู่ที่ตึกเก่าๆตึกใหญ่มากแต่เก่ามากใกล้จะผุพัง ในตึกนั้นปรากฏว่ามีพระอยู่องค์หนึ่งเป็นพระสงฆ์ ท่านนั่งห่างจากที่นอนด้านหลังออกไปประมาณสิบเมตร ประมาณนะ แล้วอาตมาก็นอนอยู่บนเตียงหันตะแคงขวาหันหลังให้ท่าน เวลานั้นก็ปรากฏว่ามีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหนุ่มมั่งสาวมั่งแก่มั่ง ก็ไม่เลือกบุคคล นำข้าวของมาถวายไม่จำกัด เป็นอาหารการบริโภคบ้างเครื่องใช้สอยบ้างเครื่องประดับบ้าง ค่าเครื่องประดับก็สูงมากรู้สึกว่ามากมายมาก คิดว่าคนสักร้อยคนก็ขนกลับไม่ไหว เมื่อท่านถวายกันแล้วก็มีความรู้สึกในใจว่าทุกเวลาเรากลับวัดเราจะนำไปได้ยังไงคนเดียวเราแบกไม่ไหว ถ้ามีคนมาสักร้อยคนก็ไม่สามารถจะขนหมด แต่ในฐานะที่เคยฟังคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เมื่อบุคคลเราตายไปแล้วทรัพย์สินต่างๆเราไม่สามารถจะนำไปสู่โลกอื่นได้ แม้แต่ร่างกายเป็นที่รักเราก็ไม่สามารถจะนำไปได้ ก็คิดในใจว่าตามปฏิปทาเดิมของเรา ในสมัยที่มีชีวิตอยู่ ทรัพย์สินเกิดที่ไหนให้อยู่ที่นั่น นั่นคือเวลาไปวัดไหนๆก็ตามถ้าเขาถวาย จะตกปัจจัยหรือของใช้ตามสมควร สิ่งใดที่เขาไม่จำกัดแต่เขาจำกัดบอกว่าสิ่งนี้ต้องเอาไปสร้างที่วัดท่าซุง และสิ่งนี้ต้องไปใช้ที่วัดท่าซุงอย่างนี้เอามาวัด ถ้าเขาไม่จำกัดก็ให้อยู่ที่นั่นถือว่าทรัพย์สินเกิดที่ไหนก็อยู่ที่นั่น เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็คิดว่าในเมื่อปฏิปทาตามธรรมดาของเราเป็นอย่างนี้ ของถ้าเกิดขึ้นที่นี้ก็จงอยู่ที่นี่ สำหรับบุคคลผู้รับจะเป็นใครก็เป็นเรื่องของบุคคลนั้น เวลานี้เราก็มีใครเราเป็นตัวคนเดียว ในห้องนี้เบื้องหลังออกไปก็มีพระองค์เดียว เวลานั้นก็มีความรู้สึกว่าปวดจะถ่ายอุจจาระ ครั้นมีความรู้สึกว่าต้องการถ่ายอุจจาระเกิดขึ้น ก็มีความรู้สึกว่าเห็นภาพควายควายตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเขากลางๆ ยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็มีคนคนหนึ่ง แล้วต่อไปก็มีความรู้สึกคล้ายแขนโอบรัดจนแน่นพระตัวธรรมา แล้วก็มือหนึ่งกำปั้นอัดอยู่ที่ ท้องท้องทวารหนัก ไม่ต้องการให้ถ่าย อาการปวดอุจจาระก็ปวดหนักขึ้นอยากจะลุกไปถ่ายอุจจาระ แต่ก็ลุกไม่ขึ้นเจ้านั่นรัดหนัก จึงขยับตัวไปขยับตัวมาก็มาถึงดิ้นมันก็ดิ้นไม่ไหวได้แต่แค่ขยับ ในที่สุดก็พลิกหันหลังไปได้เจ้าควายก็หายไปคนก็หายไป สรุปแล้วความจริงควายกลายเป็นคน ก็มีความรู้สึกในใจว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ที่นี่มันกุฏิพระควายเข้ามาได้ยังไง และเจ้าคนคนนี้ก็มีรูปร่างดำๆเพรียวเกร็งหน้าตาไม่สวยปากแหว่ง ตรงจมูกมาแหว่งมาก เรียวฟันเพลินขาดไปเลยตรงนั้น เมื่อเห็นเขาเข้าเขาก็ปล่อยแล้วเขาก็หายไป คิดไม่ออกว่ามันเรื่องอะไร กุฏิพระควายเข้ามาได้ยังไง เพราะบุคคลคนนี้เป็นใครก็ไม่ปรากฏตนอีกเห็นแต่พระนั่งอยู่องค์เดียว เมื่อมีความสงสัยเวลานั้นก็มีความรู้สึกว่า มีเสียงปรากฏ ถ้าบอกว่าคำว่าควายควายตัวนี้ไม่ได้ควายจริงๆไม่ได้เข้ามาในห้องนี้ควายเข้าไม่ได้ แต่ภาพควายนั้นมันเป็นกฎของกรรมในควาย ก็นึกในใจว่าชาตินี้เราไม่เคยฆ่าควาย กรรมควายจะมาจากที่ไหนเสียงนั้นท่านก็บอกว่าชาตินี้ไม่ได้ฆ่า แต่ชาติก่อนๆเธอฆ่า เมื่อคืนนี้เธอดูหนังดูโทรทัศน์ ภาพยนตร์ในโทรทัศน์เรื่องสงครามเก้าทัพหรือเปล่า ก็เรียนตอบเสียงได้ว่าเปล่าเพราะว่าตามปกติดูแต่ข่าว เมื่อข่าวจบแล้วก็เลิกกันเพราะคนแก่ ความเป็นคนแก่มีอะไรก็ไม่สนุก แต่ก็เสียงนั้นถามว่าเห็นไหมว่าสงครามเก้าทัพ ต้องใช้คนเป็นหมื่น ถ้าจะนำอาหารมาเลี้ยงทหารจะใช้อะไร ใช้ปลาหรือใช้หมูมันก็ไม่พอต้องใช้วัวใช้ควายด้วย ก็เรียนถามได้ว่าข้ากับผม ตั้งแต่เกิดมาในชาตินี้ก็หลังจากสงครามเก้าทัพมานาน ก็ไม่ได้มีโอกาสไปร่วมสงครามเก้าทัพ และก็สมัยนั้นเคยเกิดร่วมสงครามเก้าทัพและมีส่วนในการเลี้ยงอาหารด้วยหรือ เสียงตอบได้บอกว่าฉันไม่ได้หมายความว่าต้องควบคุมสงครามเก้าทัพ ฉันให้ดูสงครามเก้าทัพเป็นตัวอย่าง ก็หมายความว่าสงครามเก้าทัพเขาต้องเลี้ยงแบบไหน แต่ว่าเธอเกิดมาทุกชาติในอดีต เว้นชาตินี้ชาติเดียวที่ไม่ได้ควบคุมกองทัพ บางชาติเธอก็เป็นแม่ทัพใหญ่ บางชาติเธอก็เป็นแม่ทัพรอง บางชาติเธอก็เป็นพ่อเมือง ต้องทำการรบทุกชาติ ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลี้ยงทหารในกองทัพต้องฆ่าคน ก็กราบเรียนถามได้ว่าในเมื่อกรรมมันหนักขนาดนี้ การที่จะบวชเณรชำระหนี้ไก่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามองค์ ก็บวชชีพราหมณ์ แปดสิบองค์โดยใช้นักเรียนประจำนักเรียนประจำชายเธอสมัครหนึ่งร้อยยี่สิบสามองค์เพื่อบวชเณร นักเรียนประจำหญิงเธอสมัครแปดสิบคนสมัครหมด นักเรียนชายจะขาดไปสามคนก็ไม่สมัครสามคน เดิมทีเดียวก็ตั้งใจว่าจะบวชแค่เก้าองค์สิบองค์ ในเมื่อเธอสมัครหมดก็ยอมรับบวชหมด ถามว่ากฎของกรรมคือการทำบุญอย่างนี้จะเอาที่ให้กับควายเป็นการบรรเทาโทษได้ไหม ท่านก็บอกว่าเขาเห็นว่าเธอทำบุญอย่างนี้นะสิเขาจึงมาทวงด้วย ความจริงกรรมของควายในบรรดาท่านพุทธบริษัทให้โทษมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเดือนมิถุนายน มันป่วยแล้วก็ถ่ายอุจจาระไม่ออกล้างก็ไม่เคยออก อาการเครียดอย่างนี้เป็นมาห้าหกปี และเวลานี้ก็ยังไม่คลายตัวนักมีส่วนคลายตัวบ้างตามสมควรแต่ยังไม่มากนัก ส่วนหนักจริงๆอยู่ที่ท้องแต่ความจริงเขาลงโทษทีแรกหมดทั้งร่างกาย ประสาททุกส่วนของร่างกายไม่มีดีเหลือ ก็ถามพระแต่บอกว่านอกจากกฎของกรรมของควายแล้วจะมีกรรมอะไรอื่น มาแทรกแซงมาเบียดเบียนอีกไหมท่านบอกว่ามีเยอะ เธอไม่ได้ทำบาปครั้งเดียว เธอทำบาปหลายคราวในชีวิตหนึ่ง แล้วก็ผ่านมาหลายชีวิตบาปต่างๆก็ต้องทำตามทวงเธอ กับความจริงเสียงนั้นไม่ทราบว่าเสียงของใคร จึงกราบเรียนสาเสียงนั้นว่าถ้าอย่างนั้นในเมื่อกรรมมันหนัก ก็จะขอปล่อยให้ร่างกายมันตายไปเลยดีไหม เสียงนั้นก็ตอบว่าไม่มีผล พวกงานของฉันยังไม่เสร็จ ฉันต้องการให้เธอทำงานของฉันให้เสร็จเรียบร้อย ฉันจะสั่งงานไปทีละหน่อยละหน่อยจนกว่างานจะเป็นที่พอใจของฉัน และก็เมื่องานเสร็จแล้ว เธอก็ยังจะตายไม่ได้ อย่างน้อยที่สุดเธอจะต้องอยู่ช่วยสอนกรรมฐานอีกไม่น้อยกว่าสิบปีก่อน แต่ถ้าว่าบังเอิญร่างกายสามารถจะทนทนต่อไปได้ก็ให้อยู่ต่อ แต่ถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆถ้าร่างกายมันจะผุจะพังจริงๆจึงจะปล่อยให้ตาย ก็เลยสงสัยว่าเสียงนั้นเป็นเสียงใคร เสียงนั้นก็ตอบมาว่าเธออยากจะทราบว่าเสียงเป็นเสียงของใคร เวลานี้ไม่ต้องรู้ชื่อว่าเสียงของใคร แต่รู้แต่เพียงโดยย่อว่าเสียงพ่อของเธอ ก็เป็นอันว่าสบายใจไปเสียงนั้นบอกว่าหมดเวลานะฉันลาละไม่คุยต่อไป เดี๋ยวเสียงนั้นก็หยุดตอนนี้ขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่จะบอกว่าต้องสร้างเสียงนั้นบอกว่าต้องสร้างให้เสร็จตามที่ฉันต้องการ ท่านต้องการขนาดไหนบ้างอาตมาก็บอกไม่ได้เหมือนกัน เพราะงานการที่สร้างต่อทีละหน่อยต่อทีละหน่อยทำที่นี่จนเสร็จก็บอกต่อตรงโน้นเวลานี้ก็เริ่ม เริ่มอาคารนั้นเป็นทางเดินกว้างสี่เมตร รอบรอบตามกำแพงของร้อยไร่ใช้ใช้ระยะทางหลายกิโล เพื่อประโยชน์ใหญ่ของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มาในวัด ซึ่งท่านให้เหตุผลว่าเวลารถจอด ทุกคนอันดับแรกหวังที่พักชั่วคราวได้ เวลานี้ลงจากรถแล้วไม่รู้จะไปไหนถ้ามีอาคารยาวเป็นทางเดินแบบนั้น มีทางชั้นชั้นล่างและชั้นบนสองชั้นถ้าเป็นสะพานสองชั้นกว้างสี่เมตร นั่งพักก่อนได้สบาย หรือว่าเวลากลางคืนดึกๆเวลาถึงใหม่ๆก็คิดว่าถ้าจะเข้าที่พักก็เสียเวลาบ้างกว่าเจ้าที่จะจัดเสร็จ นอนตรงนี้ก็ยังนอนได้ อีกประการหนึ่งยังสร้างความปลอดภัยกับบรรดารถราทั้งหลายที่มาเพราะคนเข้าออกได้แค่แค่สองประตู ศัตรูคือขโมยทำงานยาก นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นความประสงค์ของท่าน แต่ท่านบอกว่าต้องสร้างเสร็จ เมื่อสร้างเสร็จทางยาวแล้วท่านก็บอกว่างานเล็กๆจะมีต่อไปอีก รวมความว่าเวลาเสร็จไม่แน่นอน เมื่อเสร็จจุดใหญ่นี้แล้วเสียงบอกว่าต้องสอนกรรมฐานอีกสิบปี ถ้าร่างกายดีพอทรงตัวได้ให้อยู่ต่อ ก็รวมความว่าคำนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าไว้วางใจนัก จงจำไว้ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตไม่มีนิมิตเครื่องหมายความตายไม่มีนิมิต ชีวิตเหมือนกับเรามีดเอานิ้วกรีดน้ำเป็นรอยเดียวก็หายไปชั้นใด การเกิดของมนุษย์บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะตายเมื่อไรก็ได้ ความต้องการของท่านมีขนาดนั้น แต่ความสิ้นของอายุถ้าเกิดขึ้นมาเมื่อไรก็ต้องตาย ฉะนั้นทุกคนจงอย่าคิดว่าอาตมาจะอยู่นาน ให้คิดว่าอาจจะตายไว้เสมอจะได้มีความไม่ประมาท ก็คุยกันต่อไปเมื่อเสียงนั้นหมดพูดเสร็จหมด หมดจากคำพูดก็ไม่มีกิจอื่น ก็รู้สึกว่ามีแรงพอสมควร ก็ลุกจากที่นอนไปหาพระ ไปคุยกับพระท่านพระองค์นั้นมีผิวคล้ำรูปร่างลำๆสันทัดคน อายุประมาณสี่สิบปีไม่ทราบว่าใคร ไปถึงท่านก็ชวนคุยเรื่องเล็กๆน้อยๆ ตอนมาท่านก็หารือ ท่านหารือว่ามีญาติโยมด้านใต้ เขาเมื่อเขาขุดบ่อเลี้ยงปลา ก็มาปรึกษาว่าทำยังไงปลาจึงจะโตเร็ว ปลาจึงจะไม่มีโรค และจะขายปลาได้ราคาดี เมื่อฟังแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของพระ พระมีหน้าที่แนะนำให้บุคคลเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถ้าเขาจะเลี้ยงเพื่อบุญให้ปลามีความสุขนั่นเป็นการสมควร แต่นี่เขาบอกแล้วว่าเลี้ยงเพื่อขาย เลี้ยงเพื่อขายก็หมายถึงว่าเลี้ยงเพื่อฆ่าส่งไปเพื่อควายถึงความตายส่งไปหามือพระเจ้าฆ่า แต่ว่าสัตว์สมัยใหม่เขาเรียกส่งเข้าส่งไปหาตะแลงแก่งคือที่ฆ่า ในเมื่อก็ส่งไปให้พระเจ้าฆ่าพระเจ้าฆ่าก็ต้องฆ่า จึงคิดในใจว่าพระท่านจะไม่น่าจะคิดอย่างนี้ ท่านจะตอบว่าไม่ควรตอบจะเป็นบาปก็จะรู้สึกว่าเป็นการไม่ดี จะเป็นการหักรานซึ่งกันและกัน จึงบอกท่านว่ากับผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ขอรับ เรื่องเลี้ยงปลานี่ไม่เคยศึกษามาก่อน เพราะอยู่กับพ่อกับแม่ก็ทำสวนมีนามีสวน นาก็มีไม่มากไม่ได้เคยทำนา สวนก็มีไม่น้อยแต่ก็สวนไม่เคยทำเคยทำสวนจริงๆอยู่สามปี แต่การเลี้ยงปลาฆ่าสัตว์ผมไม่ทำมาตั้งแต่เด็ก ปลาในท้องร่องผมเลี้ยง แต่ก็ผมก็ไม่เคยยอมให้ใครมาจับไปขาย ฉะนั้นเรื่องการเลี้ยงปลาไปขายที่บรรดาท่านท่านทั้งหลายท่านครับ ผมไม่มีความเข้าใจ เมื่อถามว่าตอบอย่างนี้พระนั้นท่านก็นิ่ง ต่อมาเมื่อคุยกันเสร็จถึงตอนนี้ก็มีความรู้สึกปวดอุจจาระมาก ก็เห็นคนหลายคนนั่งอยู่ผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้าง เห็นพรนุชคืนคืนคงดี ที่เธอปฏิบัติอยู่ในอยู่ในแวดล้อมนั้นด้วย จึงบอกว่าพรนุชหลวงพ่อปวดอุจจาระมากหาที่ถ่ายที่ แต่ก็บอกว่าเรารู้จักส้วมเดินตามไป ไอ้ส้วมก็อยู่ในบริเวณกุฏินั่นเองกุฏิใหญ่แต่ว่าเป็นห้องโถงไม่มีฝาปิด ประตูเปิดเรียกว่าบาน ฝาด้านหนึ่งเปิดทั้งหมด มีส้วมโถอยู่ เข้าไปในที่นั่งขมุกขมัวจะมีคนหลายคน ถ้าไปนั่งคนทุกคนที่นั่งในก็มองเห็น แต่บังเอิญพอเดินเข้าไปก็ปรากฏว่ามีนอนคนนอนคลุมโปงอยู่คนหนึ่ง คลุมมิดสนิทด้วยผ้าไม่หนานักคล้ายๆจีวรพระแต่เก่ามาก ที่ก็ถามว่าใครนอนอยู่ ดูสภาพจริงๆคิดว่าคนตายที่เขาวางไว้ ถ้ามันขมุกขมัว ก็ปรากฏว่ามีคนบอกว่าหลวงชิดแก้วแดง ในที่สุดก็ก็เจ้าของหน้าเจ้าของภาพก็ก็เปิดหน้าขึ้นมาเห็นเป็นหลวงชิดจริงๆแต่ไม่ถนัดนัก ก็บอกกับทุกคนแล้วว่าพอนึกว่าที่ตรงนี้หลวงพ่อไม่ถ่ายละ เพราะมันโล่งเกินไป ส้วมก็ไม่มีน้ำ ฝาเปิดทั้งฝาไม่จะเปิดประตู อย่างนี้ไม่เหมาะกับการถ่ายมีที่อีกไหม เธอก็ตอบว่าหนูรู้จักที่มีที่แห่งใกล้ๆกัน เป็นห้องส้วมเล็กๆเป็นห้องส้วมธรรมดาไม่โถพร้อมที่สะอาดเรียบร้อยแต่เก่าเหมือนกัน เธอก็เดินนำเธอเข้าไปในส้วมก่อนคือเข้ามาเข้าเข้าเข้าไปห้องเล็กๆเธอนำเข้าไปก่อนอาตมาเดินตามทีหลังเข้าห้องผิด มันเป็นห้องเล็กเหมือนกันห้องขนาดเดียวกัน แทนที่เป็นห้องส้วม มันกลายห้องเป็นทางเดินลงนรก ที่ตอบบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างนี้ก็เพราะอาการเป็นอย่างนี้ ขณะที่จะเข้าห้องนั้นก็มีผู้ชายสองคน ผู้ชายสองคนนี้รูปร่างหน้าตาสวยผิวขาว และตัดผมทรงกระทุ่ม นุ่งกางเกงใส่เสื้อเรียบร้อยหน้าตาดีมาก คนหนึ่งเดินติดตัวไปเลย อีกคนหนึ่งอยู่ห่างประมาณหนึ่งวาเดินตามไปไม่กัน เมื่อเข้าห้องเล็กแล้วก็เดินไป เดินไปเดินไปห้องก็เล็กเข้ามาทุกทีพอสุดเดินตรง พื้นที่มันมันลงต่ำมันลาดลงต่ำ พอลงต่ำไปแล้วก็ปรากฏเป็นช่องเป็นหลุมใหญ่ ก็คิดว่าไอ้ส้วมนี่ทำไมมันอยู่ลึกนักก็เดินตามลงไป เดินตามลงไปก็ปรากฏว่าดินข้างบนมันหล่นไปถูกตัวบ้างเป็นจุด ลงไปห้องก็แคบเข้ามาทุกทีพอที่สุดแคบ ลงได้แต่ขาสองขาแค่เข่า ไม่ถึงคนขาส่วนใหญ่ลงไม่ได้ เมื่อส่วนใหญ่ลงไม่ได้คนที่เดินที่เดินติดตัวไปก็จับตัวยกขึ้นมาแต่ความจริงไม่รู้สึกว่าหนัก ท่านก็ประคองขึ้นมาข้างบนพื้น ท่านก็บอกว่าคน ที่คุณจะเข้าส้วมในความจริงห้องนี้มันไม่ได้ส้วม มันเป็นทางลงนรก ถ้ามันเป็นทางเป็นทางลงนรกกง แล้วก็ที่ลงไปไม่ได้เพราะว่าบาปที่เป็นสิ่งที่เป็นบาปของคุณยังตามไม่ทันทำให้ผลไม่ได้ มันให้ผลได้แต่เศษกรรมที่มีความทุกขเวทนาในร่างกายเท่านั้น บาปทั้งหมดไม่สามารถให้ผลให้ผลลงนรกได้ แต่ว่าที่ต้องมีอาการแสดงอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ ที่คุณไปคุยกับพระ แล้วพระท่านคุยเรื่องการเลี้ยงปลาว่าญาติโยมทิศใต้มีการเลี้ยงปลา ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำวิธีการแบบไหนปลาจึงจะอ้วน ปลาจึงจะไม่เป็นโรคจะขายได้ราคาดี เพียงปรารภเท่านี้นะคุณและคุณก็ตอบปฏิเสธว่าความความรู้อย่างนี้ไม่มีผลเพราะผมไม่มีความรู้มาก่อน เพียงแค่นี้เขาก็ชี้บอกว่าถ้าคิดไม่ดีมันต้องลงนรก ถ้าไปแนะนำเขาว่าเลี้ยงอย่างนี้มันอ้วนนะเลี้ยงอย่างนี้ไม่เป็นโรคจะขายได้ราคาดี แสดงว่าเป็นการร่วมทำบาปกับเขาอย่างนี้คุณต้องลงนรกแน่ แต่ว่าบังเอิญคุณปฏิเสธ แต่ว่าที่ต้องลงหลุม เพราะคุณเข้าไปเกลือกลัวกับสิ่งโสโครกกับสิ่งที่เป็นบาป พระเพราะพระองค์นั้นพูดเรื่องเป็นบาป เมื่อพูดเรื่องเป็นบาปคนนั่งอยู่ด้วย ให้กลิ่นบาปมันก็เข้ามาถึง ท่านมีอุปมาให้ฟังก็คล้ายๆกับว่าคนเรา ถือใบบอนใบบอนในความจริงเป็นใบเนื้อละเอียดไม่ไม่สามารถจะมีอะไรซึมเข้าไปได้ แต่เอาสุนัขเน่าเข้ามาใส่ที่ใบบอน ความเน่าน้ำเหลืองจะไม่ไหลเข้าซึมเข้าเนื้อเข้าใบบอน เมื่อโยนสุนัขเน่าที่ไปแล้วกลิ่นเหม็นก็ติดใบบอนชั้นใด เรื่องบาปกรรมอกุศลก็เหมือนกันคุณไปคุยเข้า ให้แสดงว่าถ้าคุณน้อมใจไปกับพระองค์นั้นคุณลงนรก ในเวลานี้คุณไม่น้อมใจไปกับท่านคุณก็ไม่ต้องลงนรก แต่เขาแสดงให้ปรากฏว่าถึงแม้จะไม่ลงก็โชยลงหน่อยๆแล้วเพราะกลิ่นกลิ่นของนรกติดตัว เพราะว่ากระแสบาปเข้ามาติดตัวก็เหมือนกลิ่นของความเหม็นติดไปบอนฉะนั้นเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เรื่องนี้ก็ไม่ขอไม่ขออธิบายเรื่องบุญและกุศล ทุกคนก็เพิ่งทราบว่าสิ่งใดที่ก็ทำเพื่อเป็นบาป ถ้าเราเข้าไปสังคมสมาคมด้วยถึงแม้จะไม่น้อมใจไปกับเขา สิ่งนั้นก็สามารถจะทำให้ใจของเรามัวหมองลงอบายภูมิได้พระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาเหลือเพียงแค่สามสิบวินาทีก็จะหมดเวลาที่ตั้งไว้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ดี ดี ดี